เรียนรู้เรื่องราวล้านนาไปกับ CMU Podcast
อาจารย์น่าจะมาแล้วนะ
เฮ้ย ดูป้ายหน้าห้องดิ
ฮะ ยกคลาส ไม่น่ารีบวิ่งมาเลยอะเหนื่อยโคตรๆ
อ้าว แล้วเอาไงต่ออ่ะ จะกลับบ้านเลยปะ
เดี๋ยวขอนั่งพักก่อนได้ปะ อุตส่าห์วิ่งมา
โอ้โห ก็บอกแล้วว่าอย่าวิ่ง
ว่าแต่แกสัญญากับฉันแล้วว่าจะเล่าให้ฉันฟังว่าบ้านปางม่วงมีอะไรให้เที่ยวบ้าง เล่ามาเล่ามา
อ๋อ ก็มีวัดท่าข้ามอุโบสถกลางทุ่งนา เป็นเสนาสนะของวัดสบเปิง มีมากกว่า หนึ่งร้อย สถาปัตยกรรมเลยนะ อุโบสถวัดสบเปิงจะเป็นทรงพื้นเมืองล้านนา โครงสร้างม้าตั่งไหม เสาวิหารและเครื่องไม้ก็ลงชาติ ตกแต่งลวดลายคำ สวยมากๆเลยแหละ
ฮะ นี่แกจะบอกฉันว่าวัดอยู่กลางทุ่งนาเหรอ
ใช่ วัดอยู่กลางทุ่งนา และวัดนี้เป็นแรงบันดาลใจในการออกแบบผลิตภัณฑ์ที่ฉันซื้อมาฝากแกไงล่ะ
โห น่าสนใจมากเลย แล้วมีที่เที่ยวที่ไหนอีกอะ
ก็มีวัดจอมมณีที่เป็นสถานปฏิบัติธรรม แล้วก็สีใจอาร์ตสตูดิโอ
สีใจอาร์ตสตูดิโอของอาจารย์สีใจกันทวัง ศิลปินภาพพิมพ์คนดังแห่งล้านนาอะนะ
ใช่แล้ว บ้านอาจารย์เขาออกแบบเอง มีภาพพิมพ์ที่ตกแต่งสวยงามมากเลย เออ อาจารย์เขายังเลี้ยงนกยูงด้วยนะ สวยมาก
เอ ฉันก็เคยได้ยินอยู่เหมือนกันนะว่าผลงานภาพพิมพ์ของอาจารย์สีใจจะมีภาพนกยูงแทบทุกครั้ง จนอาจารย์ท่านรู้สึกว่าอยากจะมีนกยูงจริงๆมาเดินเล่นในสตูดิโอ เหมือนออกมาจากภาพงานศิลปะ ทำให้ดูมีชีวิตจริงๆ เจ๋งไปเลย อยากไปดูมากๆเลยอะ
จริงดิ อันนี้ฉันไม่รู้มาก่อนเลยนะเนี่ย
มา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 แหม ไม่คิดว่าจะมีอะไรที่เพื่อนฉันคนนี้ไม่รู้มาก่อนนะเนี่ย ว่าแต่วันเสาร์นี้แกพาฉันไปเที่ยวที่บ้านปางม่วงหน่อยได้ไหมอ่ะ อยากไปเที่ยว อยากไปช้อปปิ้ง แล้วผลิตภัณฑ์สีเขียวเขามีอะไรบ้างนะ
ก็มีเซ็ตกระเป๋าผู้หญิงจากผ้าทอเส้นกล้วยและผ้า เซ็ตกระเป๋าผู้หญิงจากเส้นกล้วยและหนังหรือผ้าทอ กระเป๋าใส่เอกสาร ปกสมุด กระเป๋าช้อปปิ้ง แล้วก็โคมไฟ
แหม เป๊ะเวอร์อย่างกระท่องสคริปต์มา ว่าแต่โครงการนี้เจ๋งมากๆเลยนะ
ใช่ โครงการนี้ยังมีโลโก้น่ารักน่ารัก โดยเลือกใช้ช้าง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แทนธรรมชาติที่สวยงามของจังหวัดเชียงใหม่ ทำให้คนจดจำว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากจังหวัดเชียงใหม่ ร่วมกับการชูใบกล้วย ซึ่งเป็นวัตถุดิบที่สื่อให้เห็นถึงความงามของธรรมชาติ ที่ใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นในการสร้างผลิตภัณฑ์ขึ้นมาด้วยนะ
ดีงามมากๆเลย ว้า เรื่องนี้ก็จบแล้วสินะ แล้วสำหรับท่านผู้ฟังทุกท่าน อย่าลืมติดตาม CMU Podcast เรื่องอื่นๆ ผ่านทางช่องทาง YouTube Creative Lanna Portal Spotify และ SoundCloud กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
เฮ้ย สรุปแกรู้แล้วเหรอ?
รู้สิ ฉันสวย ฉันรู้ ฉันดี และฉันชอบ CMU Podcast ปะ ไปกันจริงๆได้ละ อย่าลืมติดตามเรื่องอื่นๆด้วยนะคะ มา มาสวัสดีพร้อมกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อย่าลืมติดตาม CMU Podcast เรื่องอื่นๆ ผ่านช่องทาง YouTube Creative Lanna Portal Spotify และ SoundCloud กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ